Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้ Miss P ก็มีของเล่นสนุกๆมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกเช่นกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์สกินแคร์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ไปดูกันเลยค่ะ เอาค่ะ วันนี้ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะมารีวิวนะคะ พอดีได้ทดลองใช้มา 2-3 ครั้งละแล้วมีความรู้สึกว่า นางดูมีความเก๋ มีลูกเล่นในการทำให้การบำรุงผิวหรือการดูแลผิวของเรามีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็คืออะไรกันนะคะ มันก็คือสิ่งนี้เลยค่ะทาดามมันก็คือ Bubble Mask นะคะ ตัวนี้จะเป็นมาร์กหน้าที่เป็น Bubble นะคะซึ่งมีความเก๋ไก๋มากนะคะ แล้ว Miss P ไปได้มาจากที่ไหนต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าสิ่งนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากใน 7-Eleven นะคะ แล้ว Miss P ก็ได้ไปเดินดูในเซเว่นแหละ ด้วยความที่แบบอยากจะหาอะไรมาเล่นๆดูบ้างอะไรเงี้ย ก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มาเป็นมาร์คที่เป็น bubble นะคะ ที่มันจะเป็นฟองฟองฟูๆขึ้นมานะคะเจ้าตัวนี้เขาดีงามอย่างไร มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยว Miss P จะเล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัว Bubble Mask ผิวเนียนใส แค่ให้ออกซิเจน with carbonic active นะคะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมสำคัญสำคัญอยู่นะคะ แต่เขาจะเน้นอยู่ที่ 3 ตัวนั่นก็คือพลังของ tea tree Oil นะคะแล้วก็พลังของบัวบกเอเชียนะคะ แล้วก็พลังของถ่าน charcoal นะคะ เจ้า 3 ตัวนี้นะคะ เป็นกิมมิคของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ที่เขาชูโรงออกมาว่าจะช่วยทำให้หน้าเราดูเนียนใสมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยกระจัดความมันนะคะ เขาเคลมไว้ว่าอย่างไรนะคะ เขาบอกไว้ว่ามิติใหม่ของการมาร์คผิวหน้าด้วย Bubble Mask ที่แตกตัวเป็น bubble ทันทีเมื่อใช้นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวได้สัมผัสออกซิเจนอย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ผสมผสานพลังสารสกัดของถ่าน charcoal สารสกัดบัวบกเอเชีย และก็ tea tree Oil อย่างที่ Miss P ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังในการดูแลผิวและทำความสะอาดรูขุมขนอย่างล้ำลึกให้ผิวเนียนใสไร้สิว ผิวดูกระจ่างใสไร้ความมันนะคะ แล้วเจ้าตัวเนี้ยมันใช้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวตาม Miss P ไปดู VTR ที่ Miss P ได้บันทึกเอาไว้เลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำนะคะ ขั้นตอนแรกในการที่เราจะมาทำมาสก์ bubble นะคะ ก็คือให้เราล้างหน้าของเราให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อเตรียมในการมาสก์หน้านั่นเองนะคะ อันดับต่อไปก็คือหยิบมาสก์ขึ้นมานะคะ ก็คือเจ้านี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ที่ Miss P ได้เตรียมเอาไว้นะคะ อีกครึ่งหนึ่ง Miss P ใช้ไปละก็จะเหลือครึ่งนี้ แล้วก็มาทำมาสก์สาธิตให้ทุกคนดูกันว่าใช้มาสก์ตัวนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วก็ฉีกซองนะ ฉีกง่ายมากค่ะ เขาจะมีตัวบากไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการเทใส่มือของเราเลยค่ะนะคะ บีบมันออกมาเลย มันจะเป็นเจลสีดำๆออก charcoal charcoal ประมาณนี้นะคะ อันดับต่อไปค่ะ เราก็เพียงแค่เอามาทาบนใบหน้าเรานะคะ นี่ค่ะ ระหว่างที่เราทามันเริ่มจะขึ้นเป็นฟองแล้วเห็นไหมคะ เอาค่ะหลังจากที่ตัว bubble มันเริ่มแตกตัวออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ตัว bubble เนี่ยมันช่วยผลักดันตัวความมัน แล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนเราออกมานะคะ ก็จะทิ้งระยะเวลาประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นพอนะคะ ไม่ต้องมากกว่านี้นะคะ มันจะมีความเก๋ตรงที่มันจะมีความ ของตัว bubble ออกมา แล้วมันจะค่อยแตกตัวมา แล้วมันจะดูแบบ ตอนแรกมันก็จะแบบเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็จะ ฟูเต็มหน้าเราเป็นประมาณนี้นะ เก๋ไก่ไหมคะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคในการมาร์กหน้าจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้ได้เวลาเราก็เดี๋ยวเราก็จะล้างออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปผลกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่เราใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยว Miss P ขอตัวทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าเป็นอย่างไร
A few moments later.
เอาค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยว Miss P ก็จะทำการล้างหน้าออกมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอล้างหน้าสักครู่นะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ Miss P ล้างเสร็จแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าความมันบนใบหน้าเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันถูกชะล้างออกไปนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าผิวเราไม่ได้รู้สึกว่าแห้งตึงหรืออะไรเลยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าก็ยังมีความนุ่มอยู่ แล้วก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ไม่ได้ถึงกับแห้งผากไปเลยนะคะ รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทาครีมบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะ ผลที่ได้หลังจากใช้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวไปพบกันค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่ดู VTR ที่ Miss P ได้บันทึกเอาไว้แล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอเวลาเราเอาลงหน้าแล้วมันจะเริ่มมีฟองเป็น bubble จริงไหมคะ จะแบบมีความรู้สึกแบบมันจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่หน้าเลยนะคะ แล้วผลที่ได้เป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า Miss P ได้ใช้มาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะคะ ก็ต้องพูดได้เลยค่ะว่า 1. นางมีความสนุกดี เวลาที่เราได้ทาลงหน้าแล้วมันเป็นฟองนะคะ มีความเก๋ไก๋แล้วเป็นแบบอะไรที่เป็นมิติใหม่จริงๆนะ เพราะว่า Miss P ก็ไม่เคยลองเคยใช้แต่ที่เป็นพวกเป็นโฟมล้างหน้าที่มันเป็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรือทั่วไป แต่พอมาเป็นเจอมาร์คที่มันเป็นแบบ bubble เงี้ยคือเวลาเราเอาทาหน้ามาร์คทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะเป็นแตกฟองเป็น bubble ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนมันช่วยดึงเอาความมันและ สิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขนเนี่ยมันเอาออกมาได้อย่างแบบมีความรู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นมันมีความรู้สึกว่ามันสะอาดลึกมากกว่าเราล้างหน้าด้วยปกตินะคะเพราะว่าหลังจากที่ Miss P ใช้แล้วล้างหน้าเสร็จแล้วมันมีความรู้สึกว่าผิวเราความมันมันหายไปเลยนะคะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่าความมันหายไปแบบแล้วมีความรู้สึกว่าหน้าเราจะแห้งนะต้องบอกเลยค่ะว่ายังมีความชุ่มชื้นอยู่และทำให้รู้สึกว่าผิวเราไม่ได้ดูแห้งและตึงด้วยนะคะ แล้วหลังจากที่ Miss P ใช้แล้วก็บำรุงครีมอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยมีการตอบรับกับครีมบำรุงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเราได้อย่างสะอาดเกลี้ยงแล้วอะมีความรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยคือทาครีมอะไรลงไปมันก็แบบลื่นไปหมดเลยนะคะไม่สะดุดไม่อะไรเลยมีความรู้สึกว่าชอบตรงนี้นะคะส่วนเรื่องของสิวนะคะคือหลังจากที่ใช้เจ้าตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องสิวแล้วเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มสิวให้เรานะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะนางมีน้ำหอมนะคะถ้าใครที่แพ้น้ำหอมก็ต้องเลี่ยงไว้ก่อนนะคะส่วนตัว Miss P เนี่ยไม่ได้แพ้อะไรหลังจากที่ใช้แล้วนะคะมีความรู้สึกว่ามันสนุกดีเวลาที่มันแตกฟองปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบนหน้าเนี่ยค่ะมันจะมีความรู้สึกมันเหมือนหน้ามันเหมือนหมีเลยนะมันจะมีฟองเต็มเหมือนหน้าเรามีแบบปุกปุยปุกปุยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นกิมมิคในการมาร์กหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจอยากลองใช้นะคะลองไปหาดูได้ในเซเว่นนะ Miss P ไม่ได้มารีวิวโฆษณาให้เขานะแต่ด้วยความที่เราเดินเข้าไปในเซเว่นไงแล้วเราก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วแบบมันเก๋ดีเนาะเป็นการมาร์กหน้าด้วย bubble เนี่ยก็เลยซื้อมาลองใช้แล้วชอบนะชอบในกิมมิคของเขาแล้วก็ผลที่ได้มันก็โอเคแล้วมันก็แบบมีความรู้สึกว่าหน้าเราสะอาดมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าความมันบนใบหน้าของเรานี่มันหายไปได้เกือบหมดเลยนะคะและที่สำคัญมันไม่ได้แห้งผากแล้วมันยังมีความชุ่มชื้นด้วยใครสนใจลองไปหาดูได้ในเซเว่นหาง่ายมากราคาก็ไม่แพงคุณราคา49 บาทนะคะและใช้ได้2ครั้ง ต้องบอกเลยค่ะว่านี่สามารถแบ่งครึ่งนะคะนางจะแบ่งครึ่งอย่างนี้เลยแบ่งครึ่งฉีกแยกออกใช้ครั้งละ1ซองเท่านั้นไม่ต้องใช้เยอะนะคะแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าตัวเองหน้าใหญ่ซองเดียวไม่พออ่ะก็แล้วแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของใบหน้าของแต่ละบุคคลนะคะก็ต้องชั่งใจเอาว่าเฮ้ยหน้าฉันเล็กก็ใช้แค่ซองเดียวก็พอแต่ถ้าหน้าฉันใหญ่ก็อ่ะ2ซองก็แล้วแต่คุณอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่านางน่าใช้มากๆนะคะเป็นมาสก์สามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะเอาไว้ช่วยขจัดความมันบนใบหน้าช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าแล้วก็ช่วยบำรุงใบหน้าไปด้วยนะคะในขั้นตอนเดียวนะคะ เก๋ไก่สไลเดอร์มากๆค่ะใครสนใจก็ลองไปหาดูในเซเว่นนะหาง่ายมากค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะฝากไว้เป็นธรรมเนียมค่ะก่อนจากกันไปใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Miss P นะคะรีบกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Miss P ด้วยนะคะ แล้วถ้าจะน่ารักมากๆเลยอะค่ะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันคราวหน้าค่ะ ว่า Miss P จะเอาอะไรสนุกๆมารีวิวอีกนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ วันนี้ Miss P ขอตัวไปก่อนนะคะ บาย
Miss P Beauty Talk.